มันติดอยู่กับชายแดนเม็กซิโกเลยวันนี้ ลงมารับโหลดเพื่อที่จะไปที่นิวออร์ลีน เอ่อลุยเซียนานะครับ มันจะมีด่านที่แบบว่าเขาจะตรวจรถทุกคันนะครับ แล้วเขาจะมีหมาเดิน ดมรอบคันด้วย เพราะว่าเขากลัวแบบว่าคนที่หนีข้ามประเทศเข้ามากลัวเราขนยาพวกอะไรพวกนี้เขาจะมีหมาเดินดมรอบๆสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะฮะ อ๋อวันนี้ผม ลงมารับโหลดอยู่ที่ลาเรโดเท็กซัสนะครับ มันติดอยู่กับชายแดนเม็กซิโกเลยวันนี้ ลงมารับโหลดเพื่อที่จะไปที่นิวออร์ลีน เอ่อลุยเซียนานะครับ เอ่อ โหลดนี้ผมวิ่งมารับเอ่อ วิ่งตู้เปล่ามารับอยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบโลนะครับลงมารับโหลดแล้วก็เดี๋ยวเราจะโหลดนี้วิ่งไปส่งที่นิวออร์ลีนกันซึ่งห่างจากนี่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็ สำหรับเมืองนี้นะครับลาเรโดเท็กซัสเนี่ย เป็นเมืองที่ติดกับชายแดนเม็กซิโกเลยนะครับ เมืองนี้เป็นเมืองที่ยุ่งมากๆเพราะว่าของที่เขาส่งมาจากเม็กซิโกแล้วก็บวกกับ ของที่จากอเมริกาไปเม็กซิโกนะครับมันเป็นเส้นระหว่างชายแดนนะครับ ข้างล่างนี้อากาศร้อนมากๆเลยฮะ ตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกองศานะครับซึ่งถือว่าร้อนนะครับสำหรับช่วง ฤดูฤดูนี้เพราะมันเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับถ้าข้างบนก็คือหิมะตกแต่ข้างล่างนี่คืออากาศ ร้อน นี่ก็ นี่ก็เป็นวิวรอบๆนะครับ คือ เหตุผลที่ผมมาจอดอยู่ตรงนี้เพราะว่า เอข้างในที่เรารับของตรงนี้นะมันมันค่อนข้างแคบคือเรารถเข้าไปยังไม่ได้นะครับแต่ว่าผมเดินเข้าไป เช็คอินเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เขาให้จอดรออยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไหร่เขามีของพร้อมปุ๊บเขาจะเดินมาเรียกผมนะครับแล้วเราค่อยเอา รถเข้าไปตรงตึกนั้นนะครับเพื่อไปรับของ ก็เมืองเมืองนี้ก็เป็นเมือง ที่ยุ่งมากๆเลยนะครับสำหรับ วงการรถบรรทุกเพราะว่ามันจะมีโกดัง พักของเยอะมากเลยนะครับที่เมืองนี้ แถวๆนี้ก็จะเป็นโกดังพักของหมดเลยครับรถบรรทุกเยอะ คนเขาก็จะจอดริมถนนกันอย่างเงี้ยเพื่อที่จะรอรับของกันนะครับ นะ อันนี้มันก็จะเป็นในซอยนะครับ รถบรรทุกก็ ก็ พลุกพล่านอยู่ครับแต่ว่า ข้างนอกตรงนั้นนะเป็นเส้นหลักติดรถติดยาวเลย เป็นเมืองวุ่นวายครับส่วนมากจะมีแต่รถบรรทุก เขาพามารับมาส่งของเป็นเมืองแบบ ติดกับชายแดนด้วยทุกครั้งที่เวลาเรามาเมืองนี้นะครับเวลาที่เออ เวลาที่เราออกไปเนี่ย เราจะต้องเข้าด่านนะครับ มันจะมีด่าน มันจะมีด่านที่แบบว่าเขาจะตรวจรถทุกคันนะครับ แล้วเขาจะมีหมาเดินดมรอบคันด้วย เพราะว่าเขากลัวแบบว่าคนที่หนีข้ามประเทศเข้ามากลัวเราขนยาพวกอะไรพวกนี้เขาจะมีหมาเดินดมรอบๆนะครับ เพราะมันมีบ่อยนะครับ บางทีคนฝั่งประเทศนั้นเขาบางทีเขาหนีเข้ามาเนี่ยเขาแอบไปกับรถบรรทุกเนี้ยมันมันเกิดค่อนข้างบ่อย ถ้าสมมุติว่าเขาจับได้ว่าเราพาคนแอบพาคนข้ามไปด้วย เราอาจจะโดนยึดใบขับขี่แล้วติดคุกเลยนะครับ ห้ามขับรถบรรทุกตลอดชีวิต บางทีมันก็มีข่าวนะครับ ที่แบบว่าขนคนข้ามเมื่อปีที่แล้วก็ยังมีข่าวที่ว่าขนคนเข้ามาในตู้นะ แล้วตายตั้งสี่ห้าสิบศพอ่ะ ก็ค่อนข้างอันตรายครับ เวลาเราออกบางทีเราก็เดินเช็ครอบๆรถดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ส่วนนี้ก็เดินมาเช็คบนตู้นะครับ ก็อาจจะเก็บเศษไม้ออกนิดหน่อยเพราะว่าทำความสะอาดเขาหน่อยครับ เดี๋ยวเขาจะว่าเอา ถ้าเราขนเป็นพวกเอ่ออาหารนะครับ เขาจะเข้มงวดบางที่อ่ะ เราอาจจะต้องกวาดตู้ให้เขาสะอาดเลยนะครับ แต่นี่มันไม่ใช่ฟู้ดเกรด ไม่ใช่เกี่ยวกับอาหารก็คือ แค่ไม่ให้มันมีพวกเศษอะไรงี้มันก็โอเคแล้วครับเฮ้ทุกคนเห็นไหมแม้กระทั่งตู้เงี้ย ต่อให้เราถอดตู้ไว้นะครับ ถ้ามีคนมาพ่วงปุ๊บ มันใส่ไฟเข้าไปเนี่ย เขาก็จะรู้นะครับว่าตู้เนี่ยอยู่ที่ไหน มันจะมี จี พี เอส ติดตามตู้ต่างหากด้วยนะครับ เผื่อคนขโมยอะไรเงี้ย เขารู้ว่าตู้ไปไหนอยู่ที่ไหน ก็เมืองนี้ก็เป็นเมืองเป็นเมืองเป็นเมืองที่มีงานเยอะมากนะครับ งานโหลดเข้าโหลดออกเยอะมาก เพราะว่าบางทีอย่างเวลาเราของมาส่งเมืองนี้ปุ๊บ คนขับจากประเทศเม็กซิโกเขาก็จะข้ามมารับของเพื่อข้ามไปประเทศเขานะครับ มันจะมีการสินค้ามีโหลดมีอะไรเยอะ warehouse เยอะ คือเมืองนี้จะเป็นเกี่ยวกับโกดังพักของเกือบทั้งเมืองเลยครับอ่ะนี่ก็เป็นวิวภายในตู้นะ ตู้นี้ความยาวอยู่ที่ห้าสิบสามฟุตนะครับ ถ้าเป็นเมตรผมไม่มั่นใจว่ายาวกี่เมตร ก็ก็ใหญ่อยู่ครับกว้างโอเคครับทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่วงนี้ก็จะเอาคลิปสั้นๆมาลงให้ดูไปพลางๆก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าคลิปยาวคือยังไม่ค่อยได้มีเวลาตัดนะครับ ด้วยผมก็ทำงานทุกวันนะด้วยครับ แต่ก็จะพยายามจะหาอะไรให้ดูเรื่อยๆนะครับ นิดๆหน่อยๆก็ก็ดูกันไปพลางๆครับผม อย่างน้อยก็พยายามเอาวิวบรรยากาศมาให้รับชมนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ เพิ่งเพิ่งทำนะครับ เพจใน Facebook เอ่อเพจเจ้าสัวหัวลากนะครับ ก็ฝากด้วยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ